สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยวันรุ่งขึ้นอังคารที่ 11 มิถุนายน 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับมาจับตาครับร่องมรสุมหรือร่องฝนนี้ที่ปรากฏตัวพาดผ่านอยู่ในแนวภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนและลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียซึ่งอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับตั้งแต่ 11 มิถุนายนเป็นต้นไปร่องมรสุมหรือร่องฝนนี้จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านที่ตอนบนของภาคเหนือและก็ลาวตอนบนครับการทำความเข้าใจง่ายๆเกี่ยวกับร่องมรสุมก็คือจะเป็นแนวของฝนตกหนักๆหลักๆจะอยู่ในบริเวณร่องมรสุมนี้เองนะครับจึงหมายความว่าตั้งแต่ 11 มิถุนายนเป็นต้นไปแนวของฝนหลักๆจะขยับตัวสูงขึ้นไปครับดังนั้นบางที่จึงอาจจะมีฝนน้อยลงจากนี้ด้วยนะครับขอให้จับตาและเฝ้าระวังสำหรับคนที่ต้องการน้ำฝนในช่วงเวลานี้กันไว้ด้วยครับแต่ช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนและประเทศตอนบนนั้นมีกำลังแรงครับแบบนี้แม้ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปแต่คุณผู้ชมหลายท่านก็ยังจะมีฝนจากลมมรสุมอยู่นะครับทำให้การมีฝนและฝนตกหนักบางแห่งนั้นยังมีเกิดขึ้นได้ต่อครับใครเจอฝนตกหนักๆนานๆก็ระวังอันตรายกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของคลื่นลมในอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนก็จะมีกำลังแรงคลื่นสูงประมาณ2เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมอังคารที่ 11 มิถุนายน 2567 ดังนี้ครับ เตือนฝนในไทยตอนบนนะครับเหนืออีสานกลางตะวันออกยังอยู่ในเกณฑ์ 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งใครมีฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมเป็นเวลานานให้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มขณะที่คนที่จะมีฝนน้อยคือคนในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนแค่ 40% ของพื้นที่เท่านั้นนะครับส่วนเรื่องของความร้อนตอนกลางวันยังมีอีกมากในบางพื้นที่นะครับก็ขอให้อดทนหน่อยเพราะว่ารอฝนเพิ่มมากขึ้นความร้อนต่างๆก็จะลดลงไปได้นะครับจากนั้น 12-14 มิถุนายนระวังนะครับฝนจะน้อยลงบ้างก็จากการที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนเลื่อนขึ้นไปอยู่ทางตอนบนของภาคเหนือและลาวเหนือนั่นเองครับแต่ก็ยังคงจะมีฝนตกอยู่บ้างนะครับตามด้านรับลมมรสุมส่วนภาคเหนือภาคอีสานฝนจะน้อยลงแต่สำหรับภาคใต้แล้วฝนจะเพิ่มขึ้นครับสำหรับช่วงที่จะมีฝนกลับมาตกเพิ่มขึ้นอีกทีก็ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปแต่ฝนก็ยังไม่สม่ำเสมออยู่นะครับปิดท้ายกับการอัปเดตสถานการณ์น้ำเขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาล่าสุดแม้เราจะเข้าสู่ฤดูฝน 67 มาเกือบเดือนแล้วแต่ฝนก็ยังตกไม่กระจายทำให้น้ำไหลลงเขื่อนยังน้อยครับล่าสุดมีน้ำอยู่ที่ 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นน้ำใช้การได้แค่ 13% ส่วนเมื่อดูจากเขื่อนต่างๆที่ยังคงมีน้ำใช้การได้ต่ำกว่า 30% ก็พบว่ามี 12 เขื่อนครับไงก็วางแผนการจัดการน้ำต้นฤดูฝนดีๆนะครับเพราะว่ายังอาจมีช่วงฝนทิ้งช่วงรออยู่ในช่วงปลายเดือนนี้อีกนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทย โดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะนี่คือ 360 องศา Go Green สวัสดีครับ